สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Stacking Tactic คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนซองกระสุนนะครับหรือการ reload ของปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า นะครับวิธีการ reload ของปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า นะครับ ว่ามันจะ ไปทาง tactic เนี่ยวิธีการปฏิบัติรูปแบบจะประมาณไหน นะครับซึ่งเอาจริงในการ reload เนี่ย หลักๆนะครับส่วนในในส่วนของหลักนิยมนะครับยกตัวอย่างก็ CombatReload นะครับ CombatReload กับ Tactical Reload นะครับซึ่งชื่อย่อยๆเนี่ยก็จะมีหลายชื่อไม่ว่าจะเป็น Emergency Reload SpeedReload นะครับ CombatReload นะครับ TacticalReload นะครับหรือ Tension Non Retention นะครับแต่ว่าในผมจะมาพูดในในหลักที่ว่าผมฝึกมานะครับแล้วก็จะมาแนะนำให้ดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับในการ reload จะเกิดขึ้นในกรณีกระสุนหมดและกระสุนมันน้อยลงนะครับซึ่งในกรณีที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นกรณีที่ ตัวปืนเนี่ยกระสุนหมดนะครับสำหรับปืน เอ อาร์ สิบห้า เมื่อกระสุนหมด ตัวลูกเลื่อนจะแขวนนะครับจะถอยมาอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะถูกลิ้นแม็กดันตัวปิดเลื่อนเนี่ยตัวค้างเลื่อนเนี่ยไว้ไม่ให้มันปิดนะครับนั่นหมายความว่ากระสุนปืนหมดในกรณีที่ว่า วงรอบการทำงานมันสมบูรณ์นะครับเลื่อนมันจะเปิดลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราทำการยิงแล้ว เห็นแล้วว่ากระสุนหมดนะครับ ตรวจการเห็นแล้วว่าหมด สิ่งที่ต้องทำเลย คือทิ้งซองกระสุนนะครับ ไม่ต้องเก็บมันไว้นะครับ แล้วหยิบซองใหม่เข้ามาป้อนนะครับ จากนั้นบรรจุนะครับ จะบรรจุด้วยการดึงตัวคันรั้งนะครับ หรือจะบรรจุด้วยการปลด กดปุ่มตัวปล่อยเลื่อนก็ได้นะครับ เพราะบางในบางกรณีกระสุนหมดแล้วปืนมีปัญหาเนี่ยบางครั้งเลื่อนมันไม่เปิดนะครับ เราจำเป็นต้องเช็คต้องเอ่อทำการแก้ไขเหตุติดขัดไปนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะแนะนำในกรณีที่เป็นทำงานสมบูรณ์แล้วเราก็จะ CombatReload ไปก่อนนะครับ ผมก็จะปลดด้วยปุ่มปล่อยเลื่อนนะครับ จากนั้นกระสุนจะป้อนเข้ารังเพลิงนะครับก็ทำการยิง นะครับลักษณะนี้นะครับ นี่จะเป็นในกรณีที่กระสุนหมด แล้วเราใช้ในกรณีที่มันเป็น emergency reload นะครับ หรือการเปลี่ยนซองกระสุนแบบฉับพลันนะครับ แบบกรณีฉุกเฉินนะครับ เราไม่มีเวลานะครับ เราต้องเปลี่ยนให้เร็วเพื่อให้ตอบโต้ทันสถานการณ์ต้องการเปลี่ยนไม่ไม่จำเป็นต้อง Workspace ตลอดไปนะครับ บางครั้งบางกรณีท่านอาจจะ ไม่ต้องละแนวปืนนะครับ แนวปืนอยู่ร่องไหลไว้ก็ได้นะครับ ปักไว้นะครับทำการยิงครับ เห็นว่าโวเปิดนะครับ ทิ้งซองได้เลยนะครับหยิบซองใหม่มาป้อน ครับและทำการยิง ครับนี่เป็นกรณีที่ไม่ละแนวปืนนะครับกับอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง เป็นกรณีที่ว่าเรายิงแล้วกระสุนยังไม่หมดนะครับในแมกกาซีนยังมีกระสุนเหลืออยู่นะครับ ตัว bolt หรือตัวลูกเลื่อนเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดใช่ไหมครับกระสุนมันยังเหลือในตัวปืนนะครับแต่ว่าเราต้องการจะเพิ่มกระสุนเข้าไปนะครับในลักษณะที่ยังเก็บซองตัวเดิมไว้ด้วยนะครับไม่ทิ้งซองตัวเดิมไว้ตรงนี้จะเรียกว่า Tactical Reload นะครับนะครับวิธีการนะครับ ในแบบที่หลักนิยมเนี่ยมักนะครับมักจะหยิบซองแมกกาซีนจากใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ สมมุติผมทำการยิงนะครับ ปัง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  ปุ๊บผมเช็คดู ตัวเลื่อนยังปิดอยู่แสดงว่ากระสุนมันยังเหลือแล้วผมรู้แล้วว่าผมยังยิงไปไม่เยอะนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเพิ่มกระสุนให้มันเต็มนะครับ ผมอาจจะดึงมาใน Workspace นะครับหรือไม่ดึงก็ได้นะครับจากนั้นหยิบซองใหม่ขึ้นมานะครับซองใหม่ขึ้นมาแล้วเก็บซองเก่าพร้อมกับ บรรจุซองใหม่เข้าไปนะครับแล้วตัวซองเก่าเนี่ยก็จะเก็บไว้นะครับ จากนั้น เราก็สามารถได้กระสุนมาเต็มแมกกาซีนมากขึ้นและพร้อมทำงานต่อ นะครับตรงนี้เราจะเรียกกันว่า Tactical Reload นะครับซึ่งวิธีการมันไม่ได้ fix นะครับว่า จำเป็นไหมที่ เราจะต้องหยิบแม็กใหม่มาก่อนเราอาจจะทำการยิงนะครับ ปัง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 ผมหลบ ครับผมเช็คแล้วกระสุนเหลือผม save ผมดึงมา Workspace ครับผมเก็บซองซองเดิมไปก่อนนะครับแล้ว ผมหยิบซองใหม่บรรจุ ครับแล้วผมทำงานต่อ ครับแบบนี้มันก็คือ Tactical Reload เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในสถานการณ์นั้นเราควรจะเลือกวิธีการใช้ในกรณีไหนนะครับเพราะยังไงการหยิบปืนลองขึ้นมายิงก็เร็วกว่าการ reload แน่นอนนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับในกรณีที่กระสุนมันเหลือ นะครับกระสุนในแมกกาซีนก็เหลือ แต่ว่าฉุกเฉินเราปะทะแล้วปะทะเสร็จต้องจำเป็นต้องไปต่อในระยะที่มันกระชั้นชิดนะครับเราไม่มีเวลาพอที่จะ Tactical Reload นะครับแต่มันเร่งด่วนมากเราอาจจะยิงปังปังปัง ปึ๊บเราต้องไปต่อแล้วเราอาจจะทิ้งแม็ก แล้วป้อนเลยเราไปต่อเลยครับตรงนี้ ที่ผมเคยฝึกมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า SpeedReload นะครับคือเปลี่ยนให้เร็วที่สุดให้พร้อมใช้ที่สุดแล้วทำงานต่อได้อันที่ทิ้งค่อยว่ากันทีหลังนะครับตอนนั้นมันเป็นกรณีที่สุดวิสัยแล้วจริงๆนะครับแต่ในความเป็นจริงก็เราคงไม่อยากทิ้งหรอกเพราะว่าออกไปวอสี่ ในพื้นที่ข้างนอกเนี่ยทิ้งไว้วอสี่เจ็ดหายอีกนะครับต้องคืนลงคืนหลวงอะไรวุ่นวายกันอีกนะครับ หลักการเปลี่ยนซองกระสุนก็ประมาณนี้ครับในการ reload คร่าวๆวันนี้ ก็เท่านี้ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอยากให้เพิ่มเติมหรืออะไรที่ว่าอยากแนะนำกันนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ไปเลยนะครับ กดฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ วันนี้มีเท่านี้นะครับเจอกัน